คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย สวัสดีครับ พบกับเซียนนอกอตะข่ายกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 7 มกราคม 2566 เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอล FA คัพรอบ 3 ครับ ระหว่างลิเวอร์พูลกับวูฟแฮมตัน จะเตะกันในเวลาประเทศไทยครับตี 3ของค่ำคืนนี้ครับ ที่สนามแอนฟิลด์ครับ เราไปดูทางฝั่งเจ้าบ้านกันเลยครับ เจ้าถิ่นลิเวอร์พูลนะครับของผู้จัดการทีมชาวเยอรมันครับ เจอร์เก้นคล็อป เพิ่งจะเสียเวอร์จิลฟานไดไปนะครับ จากการบาดเจ็บครับ และก็ดิโอโก้ครับโชต้าหลุยส์ดิอาร์ตและอาตูเมโล ส่วนโรเบโตฟิมิโนกับเจลมิเนอร์และนาบีเอเกต้านะครับ ต้องรอเช็คความฟิตครับ ด้านโคดี้กักโปครับ มาแล้วครับโคดี้กักโปกองหน้าตัวใหม่ของลิเวอร์พูล จะลงซ้อมกับทีมได้วันนี้และอาจจะลงประเดิมสนามในนัดนี้ครับ ถ้าลงในนัดนี้ นูเยสก็คงจะต้องเป็นตัวสำรองในคืนนี้นะครับ อาจจะเป็นซาร่ากับ กักโป หรือจะเป็นซาร่ากับนูเยสคอย ติดตามชมกันค่ำคืนนี้ครับ เรามาดูฝั่งทางด้านทีมเยือนครับวูฟแฮมตัน แต่งตั้งโค้ชใหม่นะครับ ชื่อลูเปเตกี ทำให้ทีมนะครับมีรูปแบบการเล่นดูดีขึ้น โดยฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดครับในทุกรายการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ในพรีเมียร์ลีกตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 19 ครับ หนีตกชั้นอยู่ครับตอนนี้ แต่บอลถ้วยแบบนี้ ก็ยังพอมีความหวังครับ อันดับที่ 19 ไม่เกี่ยวนะครับ บอลถ้วยชนะแล้วชนะเลยครับ ทีมเยือนวันนี้น่าจะวิ่งสู้ฟัดแน่นอนครับ มาดูทัศนะกันต่อไปเลยครับ การพบกัน 5 ครั้งหลังสุด เป็นฝ่ายเจ้าบ้านที่คว้าชัยชนะได้ทุกนัด ถึงแม้ช่วงนี้ครับ ทีมเจ้าบ้านอาจจะฟอร์มหลุดหลุด ลุ่มลุ่มดอนดอนไปบ้างครับ แต่การเล่นในแอนฟิลด์นั้น กดดันทีมผู้มาเยือนได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ในแง่คุณภาพของตัวผู้เล่นแล้ว อะไรก็แล้ว ฝั่งเจ้าบ้านยังสวยหรูครับ นัดนี้ ฟันธง หงส์ไล่จิกหมาป่าวิ่งหนีกลับบ้านไปครับ สำหรับคลิปนี้เซียนนอกตะข่ายขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซียนนอกอตะข่ายด้วยนะครับ หรือจะทายผลสกอร์เข้ามาในเพจก็ได้นะครับ เพจเซียนนอก็มีนะครับ ตามมันเข้าไปเลยนะครับ หรือจะทายผลใต้คอมเมนต์นี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับติดตามนะครับ สวัสดีครับ